หมดปัญหาการตรวจเช็ครายชื่อที่ยุ่งยาก การติดสติกเกอร์สิ่งส่งตรวจซ้ำซ้อน ด้วยระบบติดตามสิ่งส่งตรวจอัจฉริยะ Instant Sample Tracking ที่ง่าย รวดเร็ว แม่นยำกว่าที่เคยมีมา ขั้นตอนที่ 1 สร้างสติกเกอร์ QR Code ที่ผูกกับรายการตรวจสุขภาพอัตโนมัติ สามารถเชื่อมต่อกับระบบ LIS ได้ทันที ไม่ต้องปริ้นสติกเกอร์ซ้ำซ้อน ลดเวลาทำงาน 2. ติดสติกเกอร์เพื่อระบุรายชื่อผู้เข้าตรวจ 3. เชื่อมต่อกับเครื่องอ่านสแกนเนอร์เพื่อตรวจนับสิ่งส่งตรวจ และขั้นตอนที่ 4 แดชบอร์ดจะแสดงสถานะ สามารถตรวจสอบรายชื่อ เช็ครายชื่อได้ง่าย ลดความผิดพลาดในการทำงาน การทำงานที่ง่ายมาพร้อมกับความอัจฉริยะที่ตอบโจทย์และออกแบบมาเพื่อธุรกิจสุขภาพ Smart Check Smart Choice กับเรา Check Up